ข่าวใหญ่ ข่าวด่วนสะเทือนวงการเซิร์ฟเวอร์ 530 ครับ เมื่อลุงยุทธและพี่ต้า TAR Sport เข้าร่วมกับกิล 530 ตลอดไป วู้ฮู้กิลของพวกเราเองครับ ช่องของซุปเปอร์สตาร์กีกี้ต้องบอกว่าแฟนคลับตอนนี้เฮกันใหญ่ดีใจกันยับเยินครับ เมื่อ 2 ยูทูบเบอร์เรื่องของวันพันแมนครับ ทั้งเกมวันพันแมน The Strongest แล้วก็อนิเมะมังงะวันพันแมนมาอยู่กิลเดียวกันที่ 530 ตลอดไปของเราครับ ลุงยุทธนะเพิ่งเข้าเล่นมาเป็นวันแรกในวันนี้ก็เริ่มมาในวันที่ 2 แล้วก็มีพี่ต้า TAR Sport ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเข้ามาจริงๆนะ นี่เข้ามาดูกันก่อน ดูในกิลครับ เลื่อนหาก่อน เอาไม่ใช่ตรงนี้กิกี้ <laughs> ดูที่สมาชิกครับ เลื่อนหา เลื่อนหา เลื่อนหานะครับ นี่ฮะ พลัง 5,519 ครับ ออนไลน์ 9 นาทีที่แล้ว ใจหมาวันนี้เลเวล 21 ครับ ลุงยุทธนั่นเอง นี่ใช้ตัวละครตามนี้เลยนะ ก็ลุงยุทธบอกว่าจะปั้นบอลทองครับ ให้มันโหดให้มันตึงนะสายฟรีก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนในช่องลุงยุทธครับในไลฟ์สดที่เข้ากิว 530 ตลอดไปกันสดๆเลยไลฟ์สดกันเมื่อหัวค่ำนะครับ ไปดูเลย
อยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมออกกิวนี้ไปเข้ากิว ซุปเปอร์สตาร์กีกี้ดีกว่า รอรับผมด้วยนะ แล้วก็แบกผมด้วยนะแบกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมออกจากกิวนี้ไปเข้ากิว530ตลอดไปแป๊บนะทุกคน530ตลอดไปไหนวะ คำขอนะผมขอไปแล้วนะเหลืออีกที่เดียวด้วยเอ้ยใช่ป่ะ ผมขอไปแล้วนะ โอ้โห จะเต็มแล้วนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ไหนผมได้เข้ายังมีใครบ้างเอ้ยได้เข้ากี่แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงว่า สมาชิกมีใครบ้าง ML เพชรชิน จานผมหิวข้าว ซันสุกิ พลอยแฟนผมครับ แต่ละคนตั้งชื่อให้คนกติ พงนรินครับผมรองหัวหน้าด้วยนะพงนรินนะครับผม แล้วกีกี้เขาชื่ออะไรอ่ะแล้วนี่ไงกีกี้สมาชิกโหพลังไป37,000แล้วว่ะโอ้โหแอบมาเล่นก่อนผม แต่ละคนโอ้โหอย่างนี้ผมต้องเติมนะเนี่ยผมถึงจะตามทันเนี่ย เฮ้ยมีคนพลังหมื่นกว่าก็มี อ๋อ โอเคผมได้เข้ากิวที่ผมอยากเข้าแล้ว
ถัดจากลุงยุทธใครต่อละครับ ก็ต้องเป็นพี่ต้า TAR Sport ครับ มาในเซิร์ฟเวอร์ 530 นี้ตั้งชื่อว่าสามีฟุบุกิ สามีฟุบุกิและทัตสึมากิจัดวัดเด็ดและเรียบร้อยครับพี่ต้า เฮ้ยพลังเยอะ พี่ต้าสายแบกนะในเซิร์ฟเวอร์นี้มีจัดฟูบุกิ SSR ด้วยนะจัดมาแล้วตึงเกินต้านนะครับพี่ต้า TR Sport ครับทำมังงะเกี่ยวกับวันพันแมนนะใครที่ดูวันพันแมนต้องรู้จักช่องนี้ลองไปดูตัวอย่างบางช่วงบางตอน
ชิวๆเข้าไปหาหุ่นยนต์ และโบกตบเกรียนแบบเบาๆ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport แล้วพบกันใหม่ครับ
นี่แหละครับความโหดความแข็งความตึงอันตรายของกิว530 ตลอดไปครับตอนนี้กิวอยู่ที่2นะเดี๋ยวเราช่วยกันนะฮะขึ้นไปอยู่ที่1ลุงบอกว่าลุงไม่แบกนะสายฟรีฟรีเหมือนกันครับน้องๆในกิวตอนนี้ก็หลายคนก็ฟรีแต่ก็มีคนเล่นเป็นตัวแบกบ้างก็ช่วยผ่านด่านผ่านอะไรกันปรึกษาอะไรกันครับแต่ที่แน่ๆครับการที่มาของยูทูบเบอร์ทั้ง2คนจะทำให้น้องๆมีกำลังใจขึ้นแล้วก็คนในช่องซุปเปอร์สตาร์กิกี้นั้นมีความสุขในการดูมากยิ่งขึ้นครับยินดีต้อนรับทั้งลุงยุทธแล้วก็พี่ต้า TR Sport นะครับอยู่ด้วยกันนานๆอยู่530 ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับกิกี้จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะเปิดด้วยตัวนี้มันเท่ดีว่ะนะขอเปิดต่ออีกหน่อยปิดด้วยตัวนี้ใช่ไหมข่าวใหญ่ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ